การใส่สายเดนก็เพิ่มโอกาสในการติดเชื้อ แต่การไม่ใส่ก็มีโอกาสที่พวกเลือดหรืออะไรที่มันตกค้างอยู่มันจะคั่งได้นะครับ สวัสดีครับหมอธนคมโรงพยาบาลเอเชียครับสายเดนก็คือใส่ท่อระบายเลือดไว้ในช่องที่เราใส่ซิลิโคนนะครับใส่หรือไม่ใส่เนี่ยมันก็เป็นข้อโต้แย้งกันมานานแล้วครับบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่บางคนบอกว่าเราใส่เนี่ยเพื่อระบายเลือดหรือระบายน้ำที่มันอาจจะคั่งค้างหรือจะออกภายหลังการผ่าตัดได้บางคนก็บอกว่าผมหยุดเลือดดีแล้วผมไม่ใส่อะไรเงี้ยการใส่ก็เพิ่มโอกาสในการติดเชื้อ แต่การไม่ใส่ก็มีโอกาสที่พวกเลือดหรืออะไรที่มันตกค้างอยู่มันจะคั่งได้นะครับดังนั้นก็อันนี้มันเป็นประสบการณ์ของแพทย์แต่ละท่านก็เป็นข้อโต้แย้งมันได้ทั้ง2วิธีนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ทำมาแล้วทั้ง2วิธีนะครับส่วนใหญ่ก็ใส่ก็ได้นะฮะถ้าทำในที่ทำในฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใส่เพราะว่ามันมีเรื่องอื่นที่จะต้องพิจารณาไปหลังจากนั้นด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายคดีความอะไรที่เราต้องคำนึงถึงนะครับแต่ว่าการใส่เนี่ยเราก็จะใส่ระยะสั้นคือจริงๆก็คือไม่ควรเกิน3วันส่วนใหญ่ก็จะใส่ไว้ระบายเลือดในช่วงหลังผ่าตัดช่วงที่คนไข้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับถ้าคนไข้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเราก็เอาออกเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อครับก็ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับมีคำถามหรือมีคอมเมนต์อะไรก็ทิ้งไว้ได้เลยนะครับถ้ามีคำถามหมอจะมาตอบให้ครับสวัสดีครับ